สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับเราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับก่อนอื่นดูเมื่อเช้านิดหนึ่งนะครับ เมื่อเช้านะครับ XAU มองว่านะครับ buy นะครับ ใกล้ๆ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับก็ stop loss ต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะ ที พี ไปทาง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบสาม นะ นะครับเมื่อเช้านะครับถ้าใครสามารถ buy ในโซน หกหนึ่งห้าเก้า ได้จะดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ไม่ทันก็ ใกล้ๆนะครับ อ่าหกแปดไว้นะครับจริงๆลึกกว่านั้นก็ได้นะ นะครับ ทีนี้ สำหรับคู่อื่นนะครับตัวน้ำมัน ตัวน้ำมันก็เมื่อเช้าให้ buy ไป นะครับ คือดู pattern เนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้กำลังขึ้นอยู่นะ ก็คาดว่า มีโอกาสจะขึ้นมา test อยู่ประมาณโซน แปดสิบสอง แปดสิบสองจุดห้า โดยประมาณนะทิศทางของ ยู เอส Oil ใน time frame สี่ชั่วโมงก็มองว่าเป็นการยก low ยก high นี้นะครับเมื่อเช้า buy มาก็ถือได้นะครับ ถัดมานะครับคริปโตนะครับ เรา buy มาสองวันแล้วนะ นะครับแต่ว่าถ้าใคร buy ไปเมื่อกลางวันก็ ยังพอถือมาได้ นะครับแนวโน้มก็ยังคาดว่าสำหรับตัว บี ที ซี มีโอกาสจะขึ้นมาทาง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะถ้าไกลกว่านั้นมี เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับค่อยๆยก high ยก low ขึ้นมา ถัดมานะครับทีมเดียวกันก็ตัว Ethereum นะครับ buy มาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับถ้าใคร buy ไปเมื่อเช้านะครับ ก็ยังพอถือมาทาง สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับถ้ามันเป็นสัดส่วนมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมาทางโซน สามพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับก็ลองถือดูนะครับต้นทุน buy เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ดีอยู่นะครับวันศุกร์ดีอยู่ก็ถือดูได้ นะครับ สำหรับ รูปนี้นะเป็น XAU ใน ที่ผมส่งไปตอน สิบโมงนะครับก็ สันนิษฐานว่ามันอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับแต่ทีนี้ถ้าย่อลงมาเราก็ยังมอง buy นะ นะครับเน็ตบ้านผมมัน delay นิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวนะเปิดขึ้นไหม อ่ะ อ่าไม่เป็นไรนะครับก็ดูน่าจะดวกนะนะครับมองว่าถ้าย่อลงมาเรา buy นะครับ นะครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมอัปเดตไปเมื่อเช้า นะครับ ล่าสุดที่ส่งนี้ไป นะครับคาดว่ามัน กลับตัวขึ้น นะครับพอกลับตัวขึ้นเนี่ย เป็นแนวที่เป็นไปได้นะ ก็จะไปทาง ถ้าเป็นที่เลเวล Fibo ร้อยก็อยู่ประมาณสัก สองหนึ่งแปดห้า ครับ เดี๋ยวแต่ถ้าผ่าน สองหนึ่งแปดห้า มา ก็มีโอกาสจะมา test โซนประมาณ สองหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าสอง หรือ เก้าเจ็ด นะครับ แต่บริเวณ เก้าเจ็ด เนี่ย มันเป็นต้านสำคัญ มันอาจจะยังไม่ผ่านทีเดียว นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ ผมอัปเดตตัว ข่าวตอนสามทุ่มไปใช่ไหมนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขมันออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ พอต่ำคาดเนี่ยมองเป็นบวกกับทองนะ ทองก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ใครถือหน้าบายอยู่ต่ำกว่า สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ พอจะถือมาทาง แปดสี่เก้าสาม เก้าแปด ได้นะครับ ตัวเลข ที่ส่งไปก็ประมาณนี้ มัน delay เนาะ ถ้า delay ก็ไปดูที่โน่นครับ ไปดูที่ เว็บไซต์โดยตรงดีกว่า นะครับ เมื่อกี้ตัวเลขที่เฉลยไปเมื่อกี้นะ ตัวเลขตอนสามทุ่มครับ New Home Sale นะครับ คาดการไว้ที่ หกเจ็ดห้า เค นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน ยูนิตนะครับ ออกจริงเท่าไหร่ครับ หก แสนหก สองพัน นะ อันนี้ต่ำคาดนิดนึงนะ ต่ำคาดก็มองเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะครับ มองเป็นบวกกับทองเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันมันห่างกันไม่มาก แต่ถ้าตัวเลขห่างมากๆเนี่ย อันนี้มันจะทองจะวิ่งไกล นะครับ แต่ตอนนี้ก็คนถือ buy ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ถือดูก่อนได้ นะครับ ทีนี้ผมพาไปดู กราฟล่าสุดนิดนึงนะว่าเรามองมายังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ยดู นะครับ ดูดอลลาร์นิดนึงนะ ดอลลาร์ไม่ไหวแล้วนะ มันย่อลงมานะครับ พอดอลลาร์ย่อมาเราเห็นว่า เอ็กซ์ ยู มันจะวิ่งชันๆขึ้นไปเนาะ นะครับสำหรับคู่อื่นบ้างนะ อันนี้ บี ซี เนาะ ตามแผน ยังถือได้ครับ อี ที เอส บ้าง ก็แนวโน้มก็จะมาทางนี้เนาะ นะครับ อ่า B บี ซี นะครับ อ่า โอเค ถ้างั้นเราไปดู XAU ครับ คือ XAU เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์หน้าจอนิดหนึ่งนะ นะครับ ก็ ภาพที่เกิดขึ้นเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ sideway up แบบนี้ครับ ยก high ยก low ยก high นะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ sideway down ลึกมานะครับ ลงมาซ้อนแนวรับนี่นะ นะครับ แบบนี้ก็คือมันโอกาสจะขึ้นได้ก็จริง แต่ว่า มันเป็นลักษณะการขึ้นที่ไม่ค่อยมีแรง เพราะว่าถ้าเขาจะขึ้นจริงไม่ควรมา test ตำแหน่งที่เขาขึ้นไปตรงนี้ไง นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าที่มองว่าให้ buy ขึ้นมา เพราะว่าเห็นเขายก high ยก low ขึ้นมานะครับ ก่อนที่เขาจะยก high ยก low เราวัดอะไรดูนิดนึงครับ เขาย่อลงมาเท่าไหร่อ่ะ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นิดนึงนะครับ แล้วก็วิ่งกลับ นะ โดยส่วนใหญ่เวลามันมันขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วมันย่อลงมาแบบนี้ นะครับ ถ้าย่อแล้วยืนเหนือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ โดยส่วนใหญ่มันจะ new high นะครับ new high เนี่ยขึ้นมากขึ้นน้อยมันต้องวัดแบบนี้ นะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าให้ถือดูนะครับสำหรับคนถือหน้า buy ต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะ เจ็ดสิบ อยู่ประมาณ แถวนี้นะครับ ถ้าใครถือต่ำกว่า เจ็ดสิบ ถือดูได้นะครับ มาทางนี้ แปดสิบห้า นะครับ ใกล้กว่านั้นที่ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบสาม แล้วก็ เก้าสิบแปด นะ ตรงนี้เป็นโซนต้านอาจจะยังไม่ผ่านรอบแรก นะครับ แม้ว่าเขาอาจจะกลับขึ้นไปอาจจะมีถอยมาอีกนะแต่ว่าถ้าถอยลงมาไม่มาซ้อนหัวที่ขึ้นตรงนี้ก็จะขึ้นต่อ อันนี้วงจรก็ประมาณนี้นะ ฉะนั้นคนถือหน้า buy ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ถือได้ครับ ถ้าใครมองขึ้นอยู่ก็ควรต่อราคานิดนึงนะนะครับ stop loss เนี่ย ต่ำกว่า low นี้เรายอมนะ ต่ำกว่า หกสิบสาม เรายอมเพราะว่า โดยส่วนใหญ่ถ้าหลุด low ก่อนหน้ามามันโอกาสจะไหลลึก นะครับ เดี๋ยวตอนสี่ทุ่มผมอัปเดตทีละกันนะ แต่เบื้องต้นมองแบบนี้นะครับ ไอเดียของ XAU นะครับ Bitcoin Ethereum USOIL ครับ สวัสดีครับ